รถบรรทุก ห้า ตันสุดหล่อ คันนี้เป็นตอนเดียวเครื่อง สามพัน สีเทาเอลบูทค่ะ ฝากระโปรงลายมอนซ่าค่ะ หล่อๆเลยนะคะ เปลี่ยนไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ใส่เพิ่มไปก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สเต็ปของการโหลดนะคะ โหลดหน้าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แม็ก เอ็ม เค ขอบ สิบแปด นะคะยางนะคะ ขนาด สอง สาม ห้า ห้า สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแม็กบรรทุกค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ Giant นะคะ สีดำเนาะ แล้วก็รัดด้วยยางบรรทุกค่ะ ขนาด สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า แล้วก็โหลดไปด้านหลัง สาม นิ้วสอดนะคะ ตัวคอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกบรรทุกของช่างบึ้งราชบุรี ตัวนี้จะเป็นคอกเลสล้วนเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยอาร์กอนด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟสามชั้นหล่อๆเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นแหนบขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ ข้างละ ห้า แผ่น แล้วก็ใส่โช้คไขว้เข้าไปนะคะ เปลี่ยนเพลาลอยของโปรด้วยนะคะ ดามกระบะบนล่างก็คือดามให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ลูกค้าอีซูซุรับส่วนลดเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทเลยนะคะ สนใจรถบรรทุกคอกแบบนี้ติดต่อเซลล์รุ่งอีซูซุปากช่องได้เลยนะคะ